โอ้โหจอด30ปีจริงเหรอครับป๋าจอด30ปีจริงเหรอใครขึ้นไปนอนอยู่ข้างบน
ก็แบบมาให้คนงานนอนคนยามมา
อ๋อ
จอดเฉยๆขับมาจอด
ขับมาจอดแล้วก็
ไม่ได้ใช้เลยแหละ
ไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ทำเป็นเลยทำเป็นเลย
ภายในครับ สภาพ เชื่อไหมครับเชื่อไหม สภาพนี้ ดู ผมเชื่ออยู่นะว่าจอด30ปีรถกัน เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย บาทเดียวให้เรียบร้อยเลยเด้อ โอ้โห มุดหัวเอาไปได้บ่ทางประตู เอากระจกนี่ออกกัน แหม บาดตีนซ้ำ แหม เข้าเรื่องครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ มาตามนัดครับมารับรถนะครับ เนี่ยรถบัสครับอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะครับฟาร์มไก่นะครับ มาดูรถบัสจอด30ปีครับ คันนี้นะครับ ฮะ ดูครับ รถจอดตากแดดตากลม30ปี ยางหน้าซึม รถโดยสารส่วนบุคคลครับ นี่ฮะ เชื่อไหมครับว่าจอด30ปีคันนี้ ช่วงล่าง KM ด้วยครับ นี่ฮะ ดูไฟท้าย นี่ฮะ รถจอด30ปี อันนี้ผมไม่ได้พูดไปนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาบอกนะครับ ผมก็เชื่ออยู่ครับว่าจอด30ปีจริงๆนะครับเพราะว่า รถดูสภาพแล้วนะฮะ ดูสภาพแล้วไม่เท่าไหร่นะครับแต่ นี่ฮะ เพราะว่าผมเชื่อนะฮะ ว่าจอด30ปีเพราะว่า คันนี้แกทำเป็นรถบ้านนะครับ ทำเป็นรถบ้าน ก็เลยเชื่อว่า น่าจะจอด30ปีจริงๆนะครับ ดูครับ สภาพโลมิเนียมยัง ผุเลย เอานั้นเลยนะ ห้อยปะวะ
แกจะไปยังไงเนี่ย
ห้อยน่าจะห้อยแล้วมั้งนะครับ
ที่ได้หอยนะครับผมบอกเขามี
ฮะ
บอกคนขับผมมี
ว่า
มองนั่งอยู่ทางนี้นี่
เอา
อะไรว่าจะว่าคนขับมาหรือจะมา
เล็กมากาดเลยนะ โอ้โหจอด30 ปีจริงเหรอครับป๋าจอด30 ปีจริงเหรอใครขึ้นไปนอนอยู่ข้างบน
ก็แต่มาให้คนงานนอนคนยามเขา
อ๋อ
มาจอดเฉยๆขับมาจอด
ขับมาจอดแล้วก็
ไม่ได้ใช้เลยแหละ
ไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ทำเป็นเลยทำเป็นคน ลงนอนให้คนงาน
อ๋อ เป็นรถประตูเดียว ก็โบราณอยู่นะเนี่ย ประตูหนึ่งนู่นประตูหลังก็มีประตูฉุกเฉินก็มี
เออ
ประตูกลางก็มี ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนั้น
โอ้นี่ของบริษัทเอง
ของบริษัทโอ
เขา
้
จะส่งผ้า ส่งผ้าเขามีโรงงานทำผ้าโหลไง
อ๋อแต่ก่อน
ส่งตามอีสานภาคอีสาน
อ๋อก็เลยทีนี้ไม่ได้ใช้ก็เลยมาจอดเป็นรถบ้าน
แต่เขามาทำฟาร์มไง
อ๋อครับผม มา ที่แรกว่าจะห้อยครับทีนี้ผมก็เลยเห็นเนี่ย เห็นโนนตรงนี้ครับ ดันเข้าไปก็ แต่ดากจะพ้นนิดนึงนะตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ7 เมตรนะครับ ไม่ถึง7 เมตรเต็มหรอกนะครับ ก็น่าจะดากโผล่นิดนึงครับ เนี่ยสภาพครับ KM 350ครับ46นะฮะ โอ้ตัวนี้มีรายละเอียดเลยนะฮะ27 คน ฟ้าน้ำเงินขาวเครื่อง WO ครับ 4D นะฮะแต่ไม่บอกปีพศจดนะครับ นี่ฮะฮีโน่
เวลารถไหนมาจัด
มีประกัน เดี๋ยวดูภายในครับ ภายในครับ ขนาดเครื่องเยิ้มยัง อะไรล่ะ ยัง ไม่แห้งเลย สภาพ30 ปีครับ เป็นรถบ้าน อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ที่ล็อก ที่ อันนั้นคันเร่งล็อกคันเร่ง มาขึ้นดูภายในครับขึ้นได้ไหมทางนี้ ฮะ WO 4D ฝาดำตัวนี้เป็นลมดูดครับยังไม่เป็น ลมดันนะครับ เดี๋ยวมาคอยรุ้นกันครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วก็จะมาปลุกดู นะฮะว่าเครื่องตัวนี้นะ30 ปี ว่ามันจะติดไหมนะครับ สภาพนะครับ ภายในมันขึ้นตรงไหนไม่รู้ ดูเกียร์ครับ สภาพ เชื่อไหมครับเชื่อไหม สภาพนี้ จอด30 ปีผุดถุงอะไรไม่รู้ อยู่ข้างหน้า ยางนี่ลากไปผมว่า มีสิทธิ์ระเบิดครับ ช่วงล่างเป็น6 ล้อเลยนะครับเอ้ย6 ล้อรถบรรทุกเลย นั่นละขึ้นนี้เลยนะ
ถอยรถเขาใส่นี่แล้วบ่
ไม่อันถอยเขาหันเลย แล้วก็ให้เอารถไถดันขึ้นไปบน ขึ้นไปเลย ดูภายในครับตัวนี้เปิดได้ไหม โอ้เปิดได้ เนี่ย ไว้คนงานนอนครับ แต่คนงานก็ไม่นอนหลายปีแล้วมั้ง เนี่ยภายใน โล่งๆ โจ้งเลย ปูเสือน้ำมันไว้เนี่ยกันเครื่องกันอะไร ห้องผู้โดยสาร คน ไม่อยู่ก็น่าจะหลายปีนะฮะเพราะว่าหนูมัน ดูครับ มีแต่หนูกัดทั้งนั้นเลย นะฮะ มีแบตเตอรี่ไหมเนี่ย ล็อกไว้ครับ คือคันนี้เขาเอารถบรรทุกมาต่อเป็นรถบัสเลยนะครับ รถไถมาแล้วปะ โอ้แจ๋วเลยวะเดี๋ยวรถไถดัน เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ ว่ารถจอด30 ปี ข้างบนหัวจะเป็นยังไงครับผุครับ ดู ผมเชื่ออยู่นะว่าจอด30 ปีรถคัน ว่าเจ้าของเขา บอกมานะครับปะเดี๋ยวมาเอาขึ้นครับ มันจะขึ้นยังไงขึ้นได้ไหมนะฮะ มาครับผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยฮะ ทางขึ้นรถไถเก่าครับตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหาครับ พอดีเลย <laughs> เอาตรงๆเด้อเอาตรงๆเด้อ บาทเดียวให้เรียบร้อยเลยเด้อ โอ้ ตายที่มือซื้อ เดี๋ยว เรียบ หักขวาไปนะหักขวาไปนะ หักขวาไป เดี๋ยวครับเดี๋ยว มันต่ำ เดี๋ยว โอ้เบียดข้างนี้พอด ข้างนั้นเหลือหลายปะ ต่ำหูน็อตครับ ไอ้เข่าบตรง เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมทำก่อนครับเดี๋ยว หัวหน้าสอนขับรถอยู่เมื่อวานนี้ฮะ นายหักซ้ายมา โอ้โห ขึ้นมาเนาะบาทนี่ โอ้ ไถอยู่รถไถสิ โบ เรียบร้อย เต็มมาเนี่ยฟิลิปออกอย่างไรฟิลิป
คนอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ โอ้ย
อันนี้กระตั้งแกยาวกี่เมตร7 เมตรหรอ
6 เมตร 50
โอ้ยไอ้นี่เป็น7 เมตร
ครับผม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวขึ้น ออกทางนี้ดิออกทางนี้นี่ทางนี้เล็บ บ้า
ออกไม่ได้
ตั้งหวังแล้ว
ฮะ
ออกไม่ได้
ครับ
ออกไม่ได้ที่
พังไม้ออกมาเลย
อยู่หันกันได้ตัว ได้มุดออกอ่ะหน้าต่างอ่ะ
ออกไม่ได้วันนี้เจ้า
หน้าต่างแม่เล็บ
หน้าต่าง ไปได้
บอลนะแม่ มุดหัวเอาไปได้บ่ทางประตู เอากระจกนี่ออกสัน โอ้เนี่ยนะกระจกนี่ออกเอาออก แหม ที่มือเรื่องมันเฉียบรถพ้น
โอ้คนออกบ่ได้
นะ แหมกระจกนี่เขาหากันเลยนี่ เอาทีมเขาไหนแหละทีมเขาไหนเลย มาเก็บด้วยป่ะนี่ ถือมาเนี่ย บาดตีนซ้ำ ไม่
ว่าเลย
เข้าเลิกหมดแล้วนาย
บ่ลึก
โอ้ ตายเลยทีนี้ เดินยิบป่ะนั่น ออกมาออกมา เอาสุกตัวนี้เข้าไปนะตัวนี้มันจะตกใส่เฮือนมันสุกไปข้างในปุ่น ออกวะ ดึงลูกยางทางนี้ออกตัวเนาะ บอสนี่ไหมลูกยางในมือนี่ไหม
ขนาดยันแห้ง
โอ้บ่ฟังผลเนาะ
ว่ามันจะเป็นนั่นเป็นกัน
วางลงเลยดิอย่ามันแตกเลย มันสิเก็บยาก ได้ยิบบ่นั่น
จังว่า
ฮะ
จังว่า
30 ปี เดี๋ยวมาเก็บ
เขาเรียกว่าแล้ว
เขาเลิกแล้ว
นะ ใช่นะไม่
ไป ล้างแผลก่อนเด้อ
บ่เลิกปานใดดอกนี่ก็ได้
มัน ถลอกไปอยู่
เฉียว
โอ้ยนี่ละ
เก็บเอาน้ำเกลือมาด้วยน้ำเกลือมาล้างก่อน